พายุฤดูร้อนเริ่มแล้ว ประเดิมลาวก่อน เข้าเหนือ อีสาน ภาคแรก 12-13 มีนาคมนี้รับมือ ก่อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ สวัสดีในช่วงเย็นของวันพุธที่ 8 มีนาคม กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ก่อนอื่น แอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเข้ามา 12-13 มีนาคม 2566 กันนะครับ โดยเริ่มจาก 12 มีนาคมก่อนนะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เลย อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา รวมถึงสิงห์บุรีนะครับ และภาคตะวันออก มาที่บริเวณพื้นที่ฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และสุราษฎร์ธานี จากนั้น 13 มีนาคม 2566 จะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และสุราษฎร์ธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง พายุลมกระโชกแรง พายุลูกเห็บ พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาบางพื้นที่ ซึ่ง 12 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ นอกจากจะมีฝนเข้ามาแล้ว ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน รวมถึงภาคเหนือก่อนนะครับ ในช่วงเย็นหลังจาก 18 นาฬิกาของวันที่ 12 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ และ 13 มีนาคม ลมกระโชกแรงจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ทางตอนบน และจะพัดพาเอาบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น อยู่ที่ 1014 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาล ที่จะแผ่ลงมาปกคลุม แต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิจะลดลงหลังจากที่มีลมกระโชกแรง และพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา แต่จะไม่หนาวเย็นมากเท่ากับในทุกรอบที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนในช่วงนี้นะครับ 8 มีนาคม จนถึง 10 มีนาคม มวลอากาศเย็น เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นในช่วงเช้าจึงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบน ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในบางพื้นที่ในช่วงนี้ ซึ่งบ้านของแอดมินเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่บ้านผักบุ้งตำบลจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศานะครับ ต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์แล้ว พื้นที่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากนั้น 11-12 มีนาคมในช่วงเช้า ก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามานะครับในตอนเช้า จากนั้นนะครับหลังจากที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว และในช่วงวันที่ 16 จนถึง 17 มีนาคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง จึงทำให้อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ จนถึงในวันพรุ่งนี้กันนะครับ พยากรณ์อากาศ 8-9 มีนาคม 2566 บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า และจะมีอากาศร้อนรวมถึงฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศา และสูงสุด 34-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า มีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศา และสูงสุด 35-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์ฝนพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ